เงินเดือนข้าราชการเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกรอบแรกแล้ว ข่าวดีสำหรับผู้ที่เฝ้ารอเงินเดือนเป็นอย่างรุนแรงวันนี้เงินเข้ากระเป๋าแล้วมีเงินใช้ก่อนใครก่อนที่เราจะลงลังเลว่าจะใช้เงินอย่างไรมาดูกันว่าเงินเดือนเดือนตุลาคมนี้มีความเป็นไปได้อย่างไรบ้างก่อนที่เราจะเข้าไปสำรวจกันและกันมาดูกันความเป็นไปได้ของเงินเดือนเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะคะ เงินเดือนข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกรอบแรก เงินเดือนข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าจ้างลูกจ้างประจำตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายตรงตามกำหนดออกรอบแรกงวดล่าสุดหมุนเงินให้ทันมีเงินใช้ก่อนใครดูรอบต่อไปเงินออกวันไหนอีก วันนี้เงินเดือนออกสำหรับข้าราชการแล้วค่าคนที่ทำงานในราชการเงินเข้ากระเป๋าแล้วเงินเดือนข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าจ้างลูกจ้างประจำตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายตามกำหนดทั่วประเทศออกรอบแรกงวดล่าสุดหมุนเงินให้ทันมีเงินใช้ก่อนใครดูรอบต่อไปเงินออกวันไหนอีก กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการล่าสุดตุลาคม หกสิบแปด โอนวันไหน ข้าราชการและลูกจ้างประจำที่เฝ้ารอเงินเดือนตุลาคม หกสิบแปด วางแผนชีวิตการเงินได้เลยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ออกกำหนดวันโอนเงินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้อย่างชัดเจนแล้ว โดยแบ่งเป็นสองรอบเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับข้าราชการทุกคน โอนรอบที่หนึ่งจ่ายเงินวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบที่สองจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้เริ่มใช้ระบบการเลือกรับเงินสองรอบต่อเดือนมาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการการเงินมากขึ้น เงื่อนไขผู้มีสิทธิ์เลือกรับเงินเดือนสองรอบต่อเดือน นโยบายการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองรอบต่อเดือนเป็นไปตามความสมัครใจ โดยข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละหนึ่งครั้งในช่วงเวลาสำคัญดังนี้ ช่วงเวลาการยื่นเอกสารวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสารส่วนราชการที่สังกัด การยื่นแสดงความประสงค์จะมีผลบังคับใช้สำหรับการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปส่วนผู้ที่ไม่แสดงความประสงค์รับเงินเดือนสองรอบจะได้รับเงินเดือนในรอบที่สองของเดือนนั้นๆเพียงครั้งเดียว เปิดปฏิทินจ่ายเงินเดือนข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิทินเงินเดือนข้าราชการเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่งวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสองวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิทินเงินเดือนข้าราชการเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่งวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสองวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิทินเงินเดือนข้าราชการเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่งวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสองวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด อ้างอิงภาพ กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง เมื่อเงินเดือนออกรอบแรกแล้วมีเงินใช้ก่อนใครก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับข้าราชการและลูกจ้างประจำได้อย่างดีแต่ถ้าพูดถึงการจ่ายเงินเดือนสองรอบต่อเดือนมีคนบางคนอาจจะมีความคิดแตกต่างกันไปถ้าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจ่ายเงินเดือนสองรอบต่อเดือนโปรดแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับฟังด้วยนะคะ